สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวทาง YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีสามนอครับบ่าวโอ๊ตครับ ครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิป EP ที่2มั้งครับ จำบ่ผิดนะครับ ตอนนี้ก็ เป็น รถไถครับ รถไถบิกจ๋วนะครับ บิกจ๋ว 88ครับ ตอนนี้ก็ได้คานนะครับ ครับชุดคานครับ ชุดคาน แล้วก็แท่นครับแท่นเหยียบครับ เดี๋ยวผม หมุนให้มึงครับ อ๋อหมุนยากนะครับ เปิด เอาค่ารอ นี่ครับ ยังเก็บรายละเอียดครับ นี่เขา 2-3 อาทิตย์แล้วครับบ่ได้เฮ็ดบ้าง บ่ได้เฮ็ดบ้างครับบางมื้อก็บ่อยู่ ครับ ถ้าเฮ็ดจริงๆก็ประมาณ 4-5 มื้อนะครับ ถ้าเฮ็ดต่อๆกันนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นโครงรายละเอียดครับ ก็เป็น คานนะครับ เหล็กฉากครับ2 นิ้วครึ่งนะครับตัวนี้ เหล็กฉากตัวนี้ เป็น 2 นิ้วครึ่งนะประมาณ4 มิลครับ ยาวอยู่เมตร 10ครับ อยู่เมตร 10 เซนแล้วก็ เหล็กตัว C นี่ครับ นี่คือเหล็กยังบ่หูเหล็กตัว C ครับ หนา3ยาวอยู่ที่70 เซนครับ70 เซนติเมตรครับ เมตร 10 70แล้วก็หักกลับครับ หักกลับมาอยู่ที่30 เซนครับมันก็จะเหลือ40บวก110เป็น50ครับ ครับผม แล้วก็ชุดพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ได้มาจาก อายครับ พอดีผม ได้ชุดคานนะครับผม ได้ชุดคานน้ำเพลินมานะครับผม คานหน้านะครับผม คานหน้า เป็นระบบลูกหมากนะครับ บางคนก็ส่วนมากเขาจะเอา ขี้เมารถไถเชื่อมกันเลยครับแต่มันมีหลายสูตรนะครับบ่ตายตัวเพราะว่าเป็นของไทยประดิษฐ์นะครับผม เอาประดิษฐ์ฝีมือ อาจจะบ่ตายตัวครับ นะครับ ส่วนพวงมาลัยนี่ครับเป็น ลูกหมากแล็กครับเอิ้นแล็กรถน่าจะเป็นรถเก๋งครับ ครับหมุนได้ครับเป็นย่อยนะครับ ย่อยบ่ตายตัวนะครับเลี้ยวอิสระครับ ที่จริงเขาจะเฉียงๆนะครับเฉียงมาอย่างนี้ นะครับ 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 ส่วนฐานเนี่ยนะครับผมก็ที่จริงผมจะใส่มันเป็นเหล็กฉากครับนี่หนา นิ้วเครื่องนะครับ นิ้วเครื่องเอ้ย2 นิ้วครับ2 นิ้วเอ้ยบ่แม่น นิ้วเครื่องแต่บ่หนาพอดีเหล็กเบิดครับผมจะเฮ็ดแบบประหยัดนะครับ ก็เลยได้ผ่า ออกมา แต่ว่าผมจะเอา แล้วก็ผ่าแบ่งครึ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบครับ เหล็กแหนบใส่ มันอ่อน เหล็กแหนบใส่ นะครับผม ตัวนี้ครับชุดระบบโยกนะครับเอาคาไว้ม่อนเฮ็ด นะครับแต่ว่าเบรกอยู่ดีนะครับ นะครับ นะครับ ตัวนี้กำลัง ตอนนี้ผมกำลังจะเฮ็ดระบบ เหยียบครับ <laughs> ไม่ใช่ ระบบเบรก เหยียบเพิ่นว่าซะ ระบบเบรกครับ คลิปนี้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ